ไม่เอาเดี๋ยวซ้ำ
ทำอะไรวะ
คืนนี้จะทำผมตรงนั้นเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ก็ได้
แมนเค้กพี่ปุ๋ยแฟนพี่ปุ๋ยเขาซื้อมาแล้ว
อ้าว
อืม
ก็ไม่เป็นไรดิก็บอกว่าจากนักแสดง
เออก็เดี๋ยวต้องเก็บไว้อะเดี๋ยวบอกพี่เขาให้เก็บไว้
พี่สวัสดี แหมเมื่อคืนไปตามพี่จอยจนดึกเลยนะ
เขียวอะไร
พี่แนนก็เหมือนกันนะ นี่ถ้าไม่มีคนโทรฟ้องก็ไม่รู้เลย
เว้ย รับเร็วนะ
เซลน้องเซลน้องทำไม
พอดีกำลังเล่นอยู่
อ๋อแบบเฮ้ย นึกว่าแบบว่าหลอก
อะไร คือไม่ได้พูดสักคำที่นางพูดออกมา
ว่าแบบหนูจะรู้เรื่องเหรอพูดพูดคนเดียวคือ
รับ พี่ตีมายัง
ยัง
ผงเลยติดผม อะไรติด
ไปดึงให้น้องสิ
หิมะตกมาค่ะ
โอเคนะ
เออรังแค
จริงๆรังแค
น้องเดี๋ยวถีบเลย
นี่แฟนเนี่ย
เขาบอกว่า อย่าใส่ ส้นสูงมาเพราะเดี๋ยวเราจะสูงกว่า
อ๋อ
หลบรถแน่นะคะทุกคน
ขับรถด้วยค่ะ
บอกรถรถรถเราต้องหลบเรา
พี่นันมาถึงสักพักแล้วนะแต่งหน้าอยู่
ที่ไหน
พี่นันบอกว่าจอดรถแต่งหน้าอยู่
จอดรถแต่งหน้า
เข้าร่มดิ
คืออะไร
ยังไม่มา